เวทไฟ โอเค พลังเวทอัคคีสุดยอดเลย ฉันเสกไฟด้วยมือเปล่าได้เลดเป็นยังไงบ้างตอนนี้กำลังฝึกอยู่ครับดีมากฝึกต่อไป ไหนฉันมาลองดูสิ เฮ้ยนี่นะเอาไปกิน โอ้พระเจ้าสุดยอด ฝึกต่อไปนะ อารักหน่อยครับอาจารย์ ได้เลยครับ เดี๋ยวฉันจะโจมตีใส่นาย นายใช้พลังป้องกันซะครับอาจารย์ โอเคนะ พลังเวทสายฟ้านี่ไง เฮ้ยโลบาเลีย เฮ้ยโอ้โหไม่จริงไม่น่าเชื่ออ้า โอ้ยผมแพ้อาจารย์พลังของนายยังอ่อนไปฝึกต่อไปนะ ครับผมต้องขอลองอีกรอบนึง วิยาพลังเวทย้ายที่นี่แหละนี่โบกเขาให้นายยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับหน่วยขุนพลเงา ตื่นแล้วค่อยไปฝึกพลังนะ โอ้ย ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย คุณชาแมนมันเกิดอะไรขึ้นนายสลบไปสองวันฮะ โดนตีหัวสลบสองวันเลยเหรอมาชาแมนพลังเวทควบคุมสิ่งของ โจมตีใส่ฉันได้เลยครับอาจารย์ วินี่ไงเอาไป เอาคืนไปนี่ไง นี่เฮ้ยเฮ้ยเจอนี่หน่อย นี่นะ อะไร ปากดินไปซะ นายยังเก่งไม่พอนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวฉันจะจัดการแล้วนะ ชาแมน อาจารย์ทำอะไรอะเฮ้ยเออเออ เออทำอะไรผมเนี่ยอาจารย์ ใช้พลัง เวทของนายซะตอนนี้ เฮ้ยนี่อ๋อ อ๋ออาจารย์ ใจเย็น ใช้พลังเวท นี่อ๋อ อ๋อใช้ยังไงนี่อ๋อนี่ไงลุกขึ้นมานี่นะ ใช้พลังเวทของนาย ตั้งสมาธิแล้วเบ่งพลังออกมา เพื่อจะหลุดจากวิชานี้เร็วๆเข้า ผมทำได้แล้วครับอาจารย์ดีมากฝึกต่อไปชาแมน นายเก่งแล้วล่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะ ฝึกให้ถึงแก่นแท้พลังเวทนี้ โอเคเอาอาวุธนายคืนไป ครับผม ต่อไปใช้พลังฝ่ามือของนายอัดใส่ฉัน ให้ฉันกระเด็นไป ทำได้ไหม ผมจะลองดูครับอาจารย์ โอเคนะไม่ต้องยั้งมือเฮ้ยอ่ะเฮ้ย ทำได้แค่นี้เหรอนี่ไงว้าวโอ้โอ้ย เอา อาวุธนายเอาไปซะ โอ้ ไปฝึกต่อนะไอ้หนู ครับอาจารย์ ได้เลยครับ ถึงตาของนายแล้วเลสใช้พลังเวทอัคคี โจมตีใส่ฉันได้เลยไม่ต้องยั้งมือนะไอ้หนูครับนี่หมัดอัคคีเฮ้ย เฮ้ยลูกเตะอัคคีเฮ้ย เฮ้ย เผาผลาญ นี่ไงโอ้ยอ้าว โอ้ เออ โอ้ย ลุกขึ้นมา เล็ด โอ้ยเจ็บ อาจารย์ใจเย็นพลังของนายตอนนี้ยังสู้หน่วยขุนพลเงาไม่ได้นะรู้ตัวไหม อาลักนอยได้เวลาโชว์ฝีมือพลังเวทของนายแล้วฉันจะเอาจริงกับนายนะ ครับอาจารย์ มา เฮ้ย นี่นะเอาไป Zero Cutting เย้ โอเค พลังยังไม่แข็งแกร่งพอ เพิ่ม เปอร์เซ็นต์นี่นะแรงขึ้นย่า เฮ้ยนี่นะ อือเอาไปปะทะกัน เฮ้ยเฮ้ย โธ่ไอ้หนูนี่หลบสิ อาจารย์ อุ้ยโมโหแล้วนี่ไงเอาไป อย่า อืม เฮ้ยนี่นะ อาจารย์ใจเย็นๆเอาจริงกับผมเลยเหรอ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเจอนี่ บอลพลาสมา Zero Cutting เอาไปกิน เฮ้ยเอาแล้วนะเอาไป จงหยุดนี่นะอัดบีบพลังระเบิดออก อาจารย์สุดยอดพลังของนายแค่ฉันเอามือป้องกันก็ทำได้แล้วนี่ของจริงเออเฮ้ยอย่าปล่อยผมอาจารย์ใจเย็น โธ่ขอโทษนะไอ้หนูนี่นะเออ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  โอ้ยฉันใช้พลังเวทสายฟ้าแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ขอบคุณครับอาจารย์ที่ยั้งมือ นายฝึกต่อไปนะ ครับอาจารย์ผมจะไม่ให้อาจารย์ผิดหวังผมเลยครับ โอเคดีมากไอ้หนู